สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีพาเพื่อนๆมาลงสวนผักค่ะ ต้นนี้เป็นต้นผักชีนะคะ ที่ปกติเคยเคยโรยเมล็ดเอาไว้ไม่เคยเกิดค่ะ มาชุดนี้เกิดขึ้นเพียบเลยค่ะ เมล็ดผักชีค่ะ เคยโรยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งไม่ขึ้นเลยค่ะ แปลกใจเหมือนกันนะคะว่าครั้งนี้ทำไมขึ้นเยอะจังเลย ขึ้นเยอะมากๆ ขึ้นขึ้นเกือบจะทุกเม็ดเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเพาะอยู่ในถาดอยู่นะคะ ในตะกร้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเกิดใบจริงขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยย้ายลงแปลงผักค่ะ ต้นกล้าคือเกิดขึ้นเพียบเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ของเขายังใหม่อยู่นะคะ ส่วนต้นนี้เป็นกะหล่ำปลีค่ะ ไม่เคยเกิดเหมือนกันค่ะ มาครั้งนี้เกิดเพียบเหมือนกันค่ะ น่าจะเป็นที่ว่าเมล็ดพันธุ์ยังใหม่อยู่นะคะ อันนี้ชุดนี้ย้ายไปลงถาดหลุมบ้างแล้วนะคะ เมล็ดพันธุ์กะหล่ำปลีค่ะ ขึ้นแบบเยอะมากๆ หาแต่ที่จะลงค่ะตอนนี้ ก่อนอื่นต้องให้เขารอดจากหอยทากก่อนนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นฟักเขียวค่ะ ที่น้องแตนให้เมล็ดพันธุ์มาค่ะ เขาก็เริ่มเริ่มทยอยขึ้นนะคะ บีได้ปลูกเอาไว้ในกระถางค่ะ เพราะว่าตอนนี้บนพื้นดินไม่มีที่จะลงแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นกล้าพริกขี้หนูสวนค่ะ จะปลูกเอาไว้จะเพาะเอาไว้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ ต้นขึ้นช่ายค่ะ เขาโดนพายุก็เลยเอาไม้ค้ำเอาไว้ ส่วนต้นนี้เป็นต้นมะนาวแป้นพันธุ์ดกพิเศษที่พี่ต้อมส่งมาให้บีนะคะ มีแนวโน้มว่าเขาน่าจะรอดค่ะพี่ต้อม เพราะว่ามียอดเขียวๆเกิดขึ้นค่ะ บีขอให้เขารอดนะคะ มะนาวแป้นพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมค่ะ ช่องพี่ต้อมรักการปลูก กระถางนี้เป็นผักสลัดค่ะ บีได้โรยเอาไว้ก่อนเมล็ดผักชีเสียอีกค่ะ ยังไม่เกิดเลย ส่วนต้นนี้เป็นต้นมะเขือยาวมันของพี่ต้อมเช่นกันค่ะ ต้นกำลังขึ้นสวยสมบูรณ์มาก กระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมเหมือนกันค่ะ พี่ต้อมคอยส่งสิ่งดีๆมาให้น้องๆปลูกค่ะ ต้นนิดเดียวแต่ว่ากำลังจะติดฝักเพียบเลยนะคะ พันธุ์ดกสมชื่อจริงๆค่ะ ชุดนี้บีได้ปลูกเอาไว้ในถังนะคะ และนี่ก็คือต้นกระหล่ำปลีที่บีได้แยกเอาไว้จากกระถางนะคะ ลงมาในถาด เพาะ เพราะว่าในในในกระถางนั้นเขาขึ้นแน่นเกินค่ะ เพราะปกติบีได้โรยเอาไว้เขาไม่เกิดนะคะ ครั้งนี้บีโรยไว้ซองเกิดขึ้นเพียบเลย ทั้งทั้งกระหล่ำปลีทั้ง ผักชีเลยค่ะ เกิดขึ้นเพียบ ส่วนต้นนี้เป็นต้นมะกอกนะคะ บีได้ปลูกเอาไว้ในถุงดำค่ะ ปลูกเอาไว้เพื่อที่จะกินยอด ยอดของเขากินอร่อยมากเลยค่ะ กินกับขนมจีนก็อร่อย สวยสมบูรณ์มากเลยกระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อม ส่วนต้นนี้เป็นต้นอ่าสะเดานะคะ สะเดาที่ว่าเขาเอาดอกเขามากินนะคะ แต่ว่าบีปลูกเอาไว้กินยอดนะคะ เพราะว่าปลูกเอาไว้ในถังค่ะ ปลูกไว้เพื่อที่จะกินยอด ต้นสะเดาเขาต้นเขาใหญ่มาก กระถางนี้เป็น มะยมค่ะ ที่บีได้เอาเมล็ดมาฝังเอาไว้เขาก็เกิด ผักชายาค่ะ ปักเอาไว้ในถุงดำ มะละกอต้นนี้เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ที่ได้ปลูกโดยการตัดรากแก้ว ทำให้ต้นของเขาเตี้ยและก็เป็นดกมาก เป็นดกมากๆเลยค่ะ พันธุ์ฮอลแลนด์ ส่วนต้นนี้เป็นต้นกล้าเคลค่ะ เมล็ดเขียวๆนั้นคือบีได้โรยยาหอยทากเอาไว้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นคือจะไม่เหลือเลยค่ะ มะม่วงค่ะ ซื้อมะม่วงมากินและทีนี้เนื้อของเขาอร่อย ได้เอาเมล็ดฝังเอาไว้ค่ะ เขาก็เกิด ทีนี้เกิดแล้วก็ไม่มีที่จะลงค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจมาเอาได้นะคะ เพราะว่าบีไม่มีที่จะลงค่ะ เพราะเมล็ดเอาไว้ในถุงดำ บีบีลืมชื่อค่ะ ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรแล้ว ส่วนพริกหยวกต้นนี้ที่ได้ตัดแต่งกิ่งทำสาวให้ เขาก็เกิดใหม่ให้สวยเลยนะคะ ทยอยติดผลเพียบเลยค่ะ ติดดอกติดผลเพียบเลย ลูกเล็กๆก็กำลังเกิดเพียบเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ต้นของเขาโทรมและทีนี้บีได้ตัดแต่งกิ่งให้เขา ต้นนี้นานมากๆเลยนะคะ หลายเดือนมากแล้ว แต่ก็ทยอยเก็บไปกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ กำลังติดดอกติดผลเพียบเพียบเลยค่ะ เล็กๆน้อยๆก็พอได้ทานนะคะ ผักปลอดสาร สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆก็สามารถปลูกได้ค่ะ เพราะต้นนี้บีได้ปลูกเอาไว้ในกระสอบเปลือกข้าวไก่ชนนะคะ ดอกเต็มต้นเลย ดอก ติดลูกเล็กๆเพียบเลยเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ บีได้ปลูกเอาไว้ในกระสอบข้าวเปลือก คนพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้ ส่วนในเครื่องซักผ้าเก่าๆที่เสียแล้วนี้บีก็ได้ปลูกเอาไว้เหมือนกันนะต้นพริกแล้วก็ตรงโคนก็ได้ปักกิ่งโหระพาเอาไว้ค่ะ แซมแซมเอาไว้ อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ